โอกินะคะ และน้อง Alan และน้องเน็กจากวง BUS เย้
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีล่ามด้วยครับ
น้องคุณบูกี้นะคะเป็นล่ามนั่นเองก่อนอื่นนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ถามคุณนาโอกิก่อนเลยว่าเทศกาลดนตรีสุดยิ่งใหญ่ Summer Sonic ของเราเนี่ย จริงๆแล้วยิ่งใหญ่มากเป็นของประเทศญี่ปุ่นเนาะแต่ละปีเนี่ยจะมีแฟนๆเนี่ยไปให้ความสนใจมากๆ
อืม
ปีนี้ทำไมถึงมาจัดในประเทศไทยเป็นปีที่ 2 แล้วคะ
そうです。去年タイで開催して2万人の人たちが来てくれて、すごく手応えを感じたんですね。
คือปีที่แล้วมีโอกาสได้มาจัด Summer Sonic ครั้งแรกที่ประเทศไทยนะคะแล้วก็มีผู้เข้าชมมากกว่า
ค่ะ
20,000 ท่านนะคะก็เลยรู้สึกว่าแบบประทับใจในเมืองไทยค่ะ
โอ้โห
で、今年さらにもっとどんどんビッグなアーティストをブッキングしたら、これはもっと成功するんじゃないかということで、今年はさらに力を入れたアーティストをブッキングしています。
ค่ะ
เราก็เลยมีความคิดนะคะว่าถ้าสมมติว่าเราเพิ่มการเลือก artist ที่เป็น line up ที่แบบมีกำลังเรียกแขกเข้ามาเยอะๆได้เนี่ยค่ะจะยิ่งทำให้อีเวนต์ยิ่งใหญ่
はい。
อ่า
ขึ้นได้หรือเปล่าก็เลยมีการจอง artist วงดังๆ
เชิญวง BUS มาด้ว ย
อ่า
มานะคะ
แล้วก็เห็นว่ามีนักดนตรีแบบระดับอินเตอร์อีกมากมายที่จะมาในงานนี้ด้วยใช่ไหมคะ
国際的なアーティストの方も来られるんですよね。
そうですね。21サベージ、カミラ・カベロ、アリシア・キーズをはじめ、あと日本でも、東京ドームをソールドアウトするようなベイビーメタルであったりですとか、BE:FIRST、クリーピーナッツ、かなり大物が来ます。
อื ม ค่ะ
ค่ะอย่างปีนี้นะคะก็จะมีศิลปินระดับอินเตอร์นะคะอย่างทาง Alicia Keys นะคะ Camila Cabello นะคะแล้วก็จะมีศิลปิน
ค่ะ
โอ้โหนี่
จาก วงญี่ปุ่นนะคะที่โด่งดังมากระดับที่แบบเล่น
เยอะมาก
hall เป็นแบบ arena นะคะอย่างวง Baby Metal แล้วก็วง BE:FIRST แล้วก็
ค่ะ
Creepy Nuts มาร่วม stage ด้วยค่ะ
เออซึ่งปีนี้ก็มีน้องๆวง BUS ของเรานะคะสำหรับ FC นะคะปรบมือหน่อยค่ะ ไอ้ เบียส เอ้ยตื่นเต้นวง BUS วันนี้เป็นน้อง Alan กับน้องเน็กเนาะมาเป็นตัวแทนใช่ไหมคะ
ครับ
ครับ
ครั้งแรกเลยไหมที่ขึ้นโชว์ในเวทีนี้
ใช่ครับผมก็ต้องขอบคุณคุณนาโอกิกับ Creative Man Production ที่
ค่ะ
ให้โอกาสนี้กับเราเพราะว่าจริงๆ มันเป็นเทศกาลดนตรีที่พวกผมทั้งสองคนเคยคุยกันมาตั้งแต่ก่อนเป็นศิลปินแล้วว่าอยากจะขึ้นมาก
ว้าว เป็นยังไงเนี่ยครับ เวทีนี้ยิ่งใหญ่ขนาดไหนเราถึงรู้สึกว่าเป็นเวทีอีกเวทีหนึ่งในความฝันของเรา
อืม
ก็ผมรู้สึกว่า Summer Sonic เป็นเวทีMusic Fest ระดับโลกครับผมแล้วก็อย่างที่คุณอากิได้บอกว่ามี
จ้ะ ค่ะ
ศิลปินระดับโลกมากมายทั้งต่างชาติทั้งญี่ปุ่นเองหรือในเอเชียเองก็รู้สึกว่าคือเราก็เพิ่ง
ค่ะอือฮึ
ได้มาสักพักหนึ่งแล้วเราก็รู้สึกว่าการได้รับโอกาสแบบว่าขึ้นเวทีใหญ่ขนาดนั้นไปร่วม
อืม
stage กับแบบศิลปินแบบระดับนั้นอ่ะใช่ใช่ก็เลย
ระดับโลกเนอะ
อืม
รู้สึกว่ามันน่าตื่นเต้นแล้วก็แบบรู้สึก ภูมิใจครับผม
ค่ะเตรียมตัวมีความพิเศษยังไงบ้างไหมคะสำหรับ
ๆครับผม
อืม
โชว์
วง BUS ของเรา
อืม
ก็พอผมรู้สึกว่า Summer Sonic เป็นเทศกาลดนตรีที่ใหม่สำหรับพวกเราแล้วกัน แล้วก็
จ้ะ
Target Audience จะมีความอาจจะไม่ได้ T-pop หลากหลาย
หลากหลายเนอะ
อาจจะไม่ได้แค่มี T-pop อย่างเดียวอะไรเงี้ยครับเพราะว่า
ค่ะค่ะค่ะ
อืม
เรามีศิลปินมาก เราเลยต้องเตรียมตัวโชว์ให้แบบมันมีความเป็นศิลปินมากขึ้นต้อง entertain มากขึ้น
ว้าว
ต้องโฟกัสการแบบว่าเป็น performer มากขึ้นด้วย
นี่นี่
อุ้ยแต่ว่าแน่นอนถ้าวง BUS ก็ต้องมี fan chant เนาะ
ต้องมีแฟน
<laughs>
พัสวีมาคิดขุนพลชุติวัฒน์ทิมจินวุกชัยานนท์ณัฐกิจภูทชัยเตชาวัฒน์อชิรากรตังที่อินทรวี
ชาน มา BUS Bus is 12
มาทูเรล BUS
เออ
BUS Bus
บัสอิสราเอล
เออ
ฉันไปเป็น Gen Z ละ
เก่งมากครับ ได้แล้วได้แล้ว up level
ฉันเป็น Gen Z ละเอาเลเวล เนาะ
up level ครับ
โอเค
เออ
งั้นให้อลันกับเน็กเนี่ยฝากแฟนๆมางานนี้กันดีกว่าค่ะ
ครับผมก็สำหรับงาน Summer Sonic นี้นะครับ ก็สามารถติดตามแล้วก็ซื้อบัตรได้ที่ Ticket Melon นะครับทุกคน
ครับผมก็ 23 ถึง 24 สิงหาคมนี้นะครับ ที่ Impact Challenger Hall ครับผม
ครับผม
ฝากด้วยนะครับ
ค่ะสำหรับคุณนาโอกิอยากจะฝากอะไรกับแฟนๆชาวไทยนิดนึงไหมคะสำหรับ
最後に何か質問のこと
Summer Sonic Bangkok ค่ะ
はい。素晴らしいプログラムに呼んでいただいてありがとうございます。
ขอบคุณนะคะที่เชิญมาในรายการที่แบบว่าเป็นรายการที่ยอดเยี่ยมแบบนี้นะคะ
โอ้ย とてもありがとうございましたขอบคุณเช่นกันค่ะขอบคุณที่ให้เกียรติมาที่รายการรอบวันด้วยนะคะ
ครับ
แล้วก็หวังว่าปีหน้ามาจัดอีกนะคะ
ปีที่สาม
ปีที่ 3
โอเคนะคะ
นะคะสัญญาแล้วนะคะ สัญญาเลยเราจะได้มีเทศกาลดนตรีอินเตอร์แบบนี้ในประเทศไทยนะคะในทุกๆปีนะคะวันนี้ขอบคุณคุณนาโอกินะคะคุณบูกี้นะคะขอบคุณน้องอาราและน้องเน็กด้วยค่ะขอบคุณนะคะ
ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
น่ารักมากๆเลยไปกันได้ไปดูโชว์กันได้เขาบอกว่าเขาเตรียมตัวมาเป็นอย่างดีเลยนะสำหรับ
ครับ
Summer Sonic นะคะและแน่นอนค่ะเรายังมีอีกหนึ่งเรื่องราวน่าสนใจ